ควายละ
ควายครับผม ควายของเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงควายเวียงหนองหล่มนะครับ อันนี้ควายมีสองเจ้า พอมาถึงทางแยกควายมันก็จะแยก ข้าวแหล่ง ของใครของมันนะครับ เจ้าหนึ่งก็ไปแหล่งทางขวา อีกเจ้าหนึ่งแหล่งก็อยู่ทางซ้าย แหล่งวัวแหล่งควายนะครับ อันนี้เรามีควาย เราไม่มีวัวเนาะ เพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองหล่มนะครับ ควายไล่เขวียด ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าควานมาไล่ขว้างควายไป ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่ อะละว่าควายขวางวิ่งวงขวักไขว่ กวัดแกว่งควานไล่ล้มคว่ำขวางควาย เพลงนี้ร้องยากนะครับ <laughs> ทดสอบฝีมือการขับร้อง แน่ ส่วนนี้ก็จะเป็นชาวบ้านที่หาปลานะครับ วันหนึ่งก็ได้ปลาได้กุ้ง
เอา เอาไว้ขึ้นไป
ขอบคุณที่รับชมนะครับ